ภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงบุพกรรมของพระอัครสาวกทั้งสองว่า มีปณิธานมาอย่างไร พระศาสดาได้ตรัสเล่าว่า ในสมัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี อันเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่10พระสารีบุตรเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาลมีนามว่าสรัทธมานพ ส่วนพระโมคคัลลานะเกิดในสกุลคหบดีมหาศาลมีนามว่าสลีวัตกุดุมพี ท่านทั้งสองเป็นสหายรักกัน วันหนึ่งสรัทธมานพอยู่ในที่เงียบสงัดไตร่ตรองเรื่องของชีวิตเกิดความคิดขึ้นว่า เราสามารถรู้เรื่องของชีวิตและอัตภาพเฉพาะในโลกนี้เท่านั้น แต่มืดมนต่อปัญหาชีวิตและอัตภาพในโลกหน้าเหลือเกิน สัตว์ผู้เกิดแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มี เราจักต้องตายแน่แท้ ชีวิตในโลกหน้าของเราจักเป็นอย่างไรหนอ เพื่อตอบปัญหาชีวิตนี้ให้ได้สรัทธมานพต้องการออกบวชแสวงหาโมกขธรรม จึงไปชวนสรีวัตกุดุมพีผู้สหาย แต่สรีวัตไม่พร้อมจะทำได้ จึงปฏิเสธสรัทธมานพคิดว่า ผู้ไปสู่ปรโลก คือโลกหน้าจะชวนสหายหรือญาติมิตรไปด้วยไม่ได้ โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของของตน บุคคลต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป กรรมดีกรรมชั่วที่เราทำนั่นแหละเป็นของเรา และจะติดตามเราไปในโลกหน้า คิดดังนี้แล้วจึงบริจาคทรัพย์เท่าที่มีเป็นทาน แล้วออกบวชเป็นชฎิล มีผู้ออกบวชตามเป็นอันมาก สรัทธดาบสทำกสิณบริกรรมจนได้อภิญญา5และสมาบัติ8ชฎิลบริวารก็ได้คุณสมบัติเช่นนั้นเหมือนกัน เช้าวันหนึ่งพระอโนมัทสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ หรือพระมหากรุณาสมบัติ ทรงพิจารณาอุปนิสัยแห่งสัตว์โลก ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งสรัทธดาบสพร้อมด้วยบริวารว่าสรัทธดาบสอาศัยพระองค์แล้วจักปรารถนาตำแหน่งอัครสาวก ดังนี้แล้วเสด็จไปยังสำนักของสรัทธดาบส เสด็จไปทางอากาศ ทรงอธิษฐานพระทัยว่า ขอให้สรัทธดาบสรู้ความที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อสรัทธดาบสเห็นอยู่นั่นเองเสด็จลงจากอากาศประทับยืนบนภาคพื้น สรทดาบสเห็นอานุภาพแห่งอาคันตุกะ และเพ่งพินิจสง่าราศีแห่งพระพุทธสรีระแล้ว ระลึกถึงวิชาดูลักษณะคนที่ตนช่ำชองอย่างดี ก็ได้ทราบด้วยปัญญาญาณว่า อาคันตุกะผู้นี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ถอดถอนกิเลสทั้งปวงออกจากจิตได้แล้ว จึงถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ จัดอาสนะถวาย ตนเองนั่งบนอาสนะที่แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้น้อยกว่า ขณะนั้นชฎิลบริวารของสรัทธดาบสจำนวนมาก กลับจากหาพลาผลได้เห็นอาจารย์ของตนนั่งแสดงความเคารพอาคันตุกะผู้หนึ่งอยู่ เกิดความประหลาดใจ จึงกล่าวว่า พวกเราเข้าใจว่าในโลกนี้ผู้ที่เป็นใหญ่กว่าอาจารย์ไม่มี บุรุษผู้นี้เป็นใหญ่กว่าอาจารย์หรือ สรัทธดาบสตอบว่า ท่านทั้งหลายอย่านำเม็ดทรายไปเทียบภูเขาเสเนรุราชเลย เราเป็นเสมือนเม็ดทราย ส่วนท่านผู้นี้เป็นเสมือนเสเนรุราชบรรพต พระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า บริวารของสรัทธดาบสแน่ใจว่า อาคันตุกะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แท้จริง มิฉะนั้นแล้วไฉนเล่าอาจารย์ของพวกตนจึงแสดงอาการกายและวาจาเช่นนั้น จึงพร้อมกันหมอบลงแสดงความเคารพ สรัทธดาบสล้างมืออย่างดีแล้วนำเอาผลไม้ที่มีรสดีวางลงในบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่พระอโนมัทสีสัมพุทธเจ้ากำลังทรงทำภัตกิจ ท่ามกลางการแวดล้อมของชฎิลบริวารของสรัทธดาบส และทรงปราศัยอยู่กับสรัทธดาบสนั่นเอง ทรงดำริว่า ขอให้อัครสาวกของเราพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงมา พระอัครสาวกทั้งสองทราบพระดำริของพระศาสดาด้วยวาระจิต แล้วรีบมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์บริวาร ยืนถวายบังคมอยู่ณที่อันสมควรด้านหนึ่ง สรัทธดาบสสั่งให้ชฎิลบริวารผู้ได้อภิญญา5และสมาบัติ8ไปนำดอกไม้จากป่าใหญ่มาทำอาสนะดอกไม้ถวายพระพุทธเจ้า พระอัครสาวกและภิกษุสงฆ์ทั้งมวล อาสนะดอกไม้สำเร็จโดยรวดเร็วด้วยอำนาจฤทธิ์ของผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย พระดาวิสัยสามารถแห่งเด็กเล็กกับวิสัยสามารถแห่งผู้ใหญ่ผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังความรู้และกำลังปัญญา ย่อมแตกต่างกันมากฉันใด วิสัยสามารถแห่งสามัญชนกับท่านผู้สำเร็จแล้วทางอภิญญาสมาบัติก็แตกต่างกันมากฉันนั้น ท่านจึงเตือนไว้ว่าสามัญชนไม่ควรคิดมากในเรื่องต่อไปนี้คือ 1. วิสัยสามารถของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. วิสัยสามารถแห่งผู้ได้ฌานสมาบัติ 3. วิสัยแห่งกรรมและผลของกรรม 4. ความคิดถึงความเป็นมาของโลก ท่านว่าเรื่องทั้งสี่นี้เป็นอจินไตย ใครคิดมากต้องการรู้ด้วยเหตุผลอาจเป็นบ้าได้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคำตอบก็คือว่า บางอย่างเรารู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสธรรมดาเช่น รูปที่หยาบรู้ด้วยตาเนื้อ เสียงที่หยาบรู้ด้วยหูเนื้อ สัมผัสที่หยาบรู้ด้วยกายเนื้อเป็นต้น บางอย่างเรารู้ได้ด้วยเหตุผลเช่นความผิดความถูกความดีความชั่วเป็นต้น แต่บางอย่างเราไม่อาจรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสและด้วยเหตุผล แต่รู้ได้จริงๆด้วยญาณวิเศษของท่านผู้ที่มีจิตใจประณีตจนมีญาณเกิดขึ้นเช่นทิพจักษุญาณเป็นต้น สามารถเห็นกายทิพย์ที่จักษุธรรมดาเห็นไม่ได้ พระดาสรุปว่าสิ่งอันเป็นวิสัยแห่งภาษาเรารู้ได้ด้วยภาษา สิ่งอันเป็นวิสัยแห่งเหตุผลเรารู้ได้ด้วยเหตุผล ส่วนสิ่งอันเป็นวิสัยแห่งญาณก็ต้องรู้ด้วยญาณ แม้ในเรื่องภาษานั่นเองก็จับให้ถูกคู่ของมันจึงจะสำเร็จประโยชน์ ผิดคู่ก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นเอาตาไปชิมแกงเอาลิ้นไปดูรูปเป็นต้น ตลอดเวลา7 วันที่พระอโนมัทสีสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณสำนักของสรัทธดาบสนั้นสรัทธดาบสได้ยืนกั้นฉัตรดอกไม้ถวายด้วยปิติปราโมทย์ มีความสุขตลอด7 วัน และ7 วันนั้นพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวก รวมทั้งพระสาวกอรหันต์ได้เข้านิโรธสมาบัติ เพื่อให้สักการะของสรัทธดาบสและชฎิลบริวารมีอานิสงส์มาก ในวันที่7พระศาสดาเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ รับสั่งให้อัครสาวกนามว่า พระนิสภะอนุโมทนา และรับสั่งให้พระอัครสาวกอีกรูปหนึ่งคือพระอโนมเถระแสดงธรรม แต่ไม่มีใครได้สำเร็จมรรคผลเลย พระศาสดาจึงทรงแสดงธรรมเอง ชฎิลบริวารของสรัทธดาบสได้สำเร็จอรหัตผลหมด ส่วนท่านสรัทธะไม่ได้สำเร็จเพราะมีจิตฟุ้งซ่านอยู่ตั้งแต่เริ่มฟังอนุโมทนาของพระอัครสาวก จนถึงฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า จิตของท่านวนเวียนอยู่ว่า ไฉนหนอ เราจะพึงได้รับภาระเช่นนี้บ้างจากพระพุทธเจ้าซึ่งจะบังเกิดขึ้นในอนาคตสรัทธดาบสจึงตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักตร์ของพระอโนมัทสีพุทธเจ้าว่า พระเจ้าข้า ด้วยกุศลกรรมครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้ามิได้ปรารถนาความเป็นท้าวสักกะหรือความเป็นพรหม แต่ข้าพระองค์ปรารถนาเป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคต เหมือนพระนิสภเถระ พระศาสดาทรงส่งพระญาณไปในอนาคต ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมในอนาคต ท่านจักเป็นอัครสาวกที่หนึ่ง นามว่าสารีบุตร จักเป็นผู้สามารถหมุนธรรมจักรได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า จักเป็นผู้มีปัญญามาก บรรลุถึงยอดแห่งสาวกบารมีญาณ เมื่อพระศาสดาเสด็จกลับแล้วสรัทธดาบสรีบไปหาสรีวัตผู้สหาย เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง และขอร้องให้สิริวัตรปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สอง สิริวัตรเชื่อท่านสรัทธดาบสจึงเตรียมมหาทานถวายภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขตลอด7 วัน และปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สอง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องบุพจริยาของอัครสาวกทั้งสองจบลงแล้ว ตรัสเพิ่มเติมว่า ภิกษุทั้งหลาย นี่คือความปรารถนาที่บุตรของเราตั้งไว้แล้วในครั้งนั้น บัดนี้เธอทั้งสองได้ตำแหน่งนั้นตามปรารถนาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เราหาได้ให้ตำแหน่งเพราะเห็นแก่หน้าไม่ พราดา ความพยายามและความปรารถนาของบุคคลผู้ทำความดีสั่งสมกรรมดีนั้นไม่เคยไร้ผล มันจะคอยจังหวะให้ผลในโอกาสอันควรอยู่เสมอ แต่เนื่องจากคนบางคนขณะพยายามเพื่อทำกรรมดีสั่งสมกรรมดีอยู่นั้น ก็ให้โอกาสแห่งความชั่วแทรกแซงเข้ามาเป็นระยะระยะ เมื่อเป็นดังนี้ผลแห่งกรรมดีก็ถูกขัดขวางเป็นระยะระยะเหมือนกัน ไม่มีโอกาสให้ผลได้เต็มที่ อันหนึ่งความพยายามเพื่อเอาชนะความชั่วในตนนั้น จัดเป็นความพยายามที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตมนุษย์ เราจะต้องพยายามไปตลอดชีวิต ชีวิตเดียวไม่เพียงพอด้วยซ้ำไปต้องพยายามกันชาติแล้วชาติเล่า โดยหาวิธีให้จิตค่อยเจริญขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้น ดังที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ว่า มหาสมุทรลึกลงโดยลำดับลาดลงโดยลำดับไม่โกรกชันเหมือนภูเขาขาดฉันใด ธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้น มีการศึกษาตามลำดับมีการกระทำตามลำดับ มีการปฏิบัติตามลำดับ ความเจริญที่ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆนั้นจะช่วยให้เราเอาชนะความคิดและนิสัยที่ชั่วช้าได้ทีละน้อย ถ้าเร่งเกินไปอาจทำให้ฟุ้งซ่านเกิดภาวะความขัดแย้งมากมายในใจ ความรู้หรือการให้อาหารแก่ใจก็ทำนองเดียวกับการให้อาหารแก่ร่างกาย ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละน้อยทีละขั้น อาหารที่ย่อยดีจึงจะเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย ความรู้ความเข้าใจที่ย่อยดีแล้วจึงจะเป็นประโยชน์แก่ดวงจิต ในการนี้ความอดทนเป็นคุณธรรมที่จำเป็นจริงๆ ปราศจากความอดทนเสียแล้วก็ทำไปได้ไม่ตลอด อาจทอดทิ้งเสียกลางคัน ช่างฝีมือบางพวกเมื่อจะทำงานสำคัญบางชิ้นเขาจะอุทิศชีวิตทั้งชีวิตทีเดียวเพื่องานนั้น นักปราชญ์ผู้แสวงหาปัญญาจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเหมือนกันเพื่อให้รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเพื่อให้ชีวิตก้าวไปสักขั้นหนึ่งในทางปัญญา แม้จะเป็นขั้นเล็กๆก็ตาม แล้วไปต่อเอาชาติหน้าอีก ความพยายามของเราจะต้องเป็นไปติดต่อซื่อสัตย์และเอาจริง ผลจะต้องมีอย่างแน่นอนแม้จะช้าสักหน่อยก็ตาม ด้วยเหตุนี้โชคชะตาของแต่ละคนจึงเป็นผลรวมแห่งการกระทำในอดีตของเขา ความสามารถทางจิตสภาพทางกายอุปนิสัยทางศีลธรรมและเหตุการณ์สำคัญในชาติหนึ่งชาติหนึ่งย่อมเป็นผลรวมแห่งความปรารถนาความคิดความตั้งใจของเราเองในอดีต ความต้องการในอดีตของเราเป็นสิ่งกำหนดโอกาสในปัจจุบันให้เรา ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ สภาพปัจจุบันของเราจึงเป็นผลแห่งการกระทำความคิดและความต้องการของเราในอดีต ไม่เฉพาะแต่ในชาติก่อนเท่านั้นแต่หมายถึงในตอนต้นๆแห่งชีวิตในชาตินี้ของเราด้วย จึงสรุปได้ว่า ทุกอย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นผลแห่งสิ่งที่เราเคยคิดไว้ สิ่งทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จมาจากใจ ถ้าใจเศร้าหมองการทำและการพูดก็เศร้าหมอง ความทุกข์จะตามมา ถ้าใจผ่องแผ้วการทำและการพูดก็สะอาดบริสุทธิ์ ความสุขจะตามมาเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโค หรือเหมือนเงาตามตัว พระดาพระตถาคตเจ้าตรัสไว้อีกว่า จิตที่ตั้งไว้ถูกย่อมอำนวยผลดีให้สุดจะคณนาอย่างที่มารดาบิดาหรือญาติไม่อาจมอบให้ได้ ส่วนจิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมทำให้บุคคลนั้นย่อยยับปนปี้ยิ่งเสียกว่าศัตรูคู่เวรทำให้ ดังนั้นการบำรุงรักษาใจให้ดีจึงมีคุณแก่บุคคลผู้บำรุงรักษา ยิ่งกว่าการบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลกนี้ เพราะใจเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์